สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราเจอกันในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเรื่องราวของ SHEconomy ก็ หมายถึงเศรษฐกิจผู้หญิงถ้าเกิดแปลตามตัวเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่อย่างไรเนี่ยน่าสนใจครับเพราะว่าแนวโน้มกำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับพูดคุยกับคุณปราโมทย์ วัฒนานุสาร เจ้าหน้าที่อาวุโส Krungthai COMPASS นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับวันนี้เรื่องของราคาอ้อยตกลงคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติมาแล้วนะครับขั้นต้นปี หกสิบห้าทับหกสิบหก หรือว่าปีการผลิต หกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับโดยอัตรา ตันละ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินออมก็สุขลุ้นก็สนุกกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีนะครับ เพียงแค่เริ่มต้นการออมด้วยเงินสองร้อยบาทก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามล้านบาททุกเดือนนะครับและนอกจากนี้ธนาคารยังได้เพิ่ม มูลค่าของรางวัลเลขท้ายรวมถึงการเพิ่มรางวัลพิเศษอีกจำนวนแปดสิบรางวัลมูลค่ารางวัลละ หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งการออกรางวัลจะออกทุก ทุกๆสามเดือนรวมสี่ครั้งด้วยกันนะครับครั้งละยี่สิบรางวัลครั้งต่อไปนี่จะออกรางวัลในวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ส่วนครั้งที่สามครับจะออกรางวัลวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกและครั้งที่สี่ออกรางวัลวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งหากได้รับเงินรางวัลก็สามารถรับได้โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะครับหมดจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับ ธนาคารวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ เราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้นิรภัยและกระปุกออมสินรุ่นตู้ เอ ที เอ็ม เพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษในการ เปลี่ยนเงินฝากหรือว่าสลากออมสินให้กลายเป็นวงเงินสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับโดยสามารถขอสินเชื่อได้ร้อยละเก้าสิบห้าของมูลค่าสลากออมสินหรือจำนวนเงินฝากคงเหลืออยู่นะครับนี่เป็นข้อมูล ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษในการที่จะเปลี่ยนเงินฝากหรือสลากออมสินให้กลายเป็น วงเงินสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับโดยจะได้รับในวงเงินไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของมูลค่าสลากหรือว่าจำนวนเงินคงฝากที่เหลืออยู่นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับซึ่งธนาคารออมสินมอบเป็นสิทธิพิเศษในการที่จะเปลี่ยนวงเงินฝากหรือว่าสลากออมสินให้กลายเป็นวงเงินสินเชื่อเนี่ยนะครับ สามารถที่จะขอสินเชื่อได้ในวงเงินไม่เกินร้อยละเท่าไหร่ของมูลค่าสลากหรือจำนวนเงิน ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับไม่เกินร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมจากจังหวัดชัยนาทนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสกุณาชูมิตรนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณปราโมทย์วัฒนานุสารเจ้าหน้าที่อาวุโส Krungthai COMPASS นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ SHEconomy นะครับ She ก็มาจากผู้หญิงนี่แหละครับแล้วก็ Economy เอามาเชื่อมโยงกันก็เลยกลายเป็น SHEconomy เป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณปราโมทย์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับปราโมทย์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์
ครับ ขอเป็นความรู้ก่อน SHEconomy คืออะไรฮะ
SHEconomy นะครับ ก็เป็นการรวมกันของคำสองคำนะครับ ก็มาจากคำว่า she ที่แปลว่าผู้หญิง
อ่าครับ
แล้วก็ economy นะครับ ที่แปลว่าระบบเศรษฐกิจ
ครับ
มันก็คือเป็นแนวคิดที่ผู้หญิงก็เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจที่ถูกขับเคลื่อนโดยผู้หญิงนั่นเองนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยภาคส่วนก็ให้ความสำคัญของบทบาทของผู้หญิงมากขึ้นนะครับรวมถึงจำนวนประชากรผู้หญิงที่เพิ่มมากขึ้น
อ่า
แล้วก็ผู้หญิงก็มีโอกาสเข้าถึงการทำงานที่มากขึ้นนะครับทำให้ทำนำสู่รายได้ที่สูงขึ้น แล้วก็ส่งผลให้กำลังซื้อของผู้หญิงเนี่ยก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรง แล้วก็ผู้หญิงก็เป็นกลุ่มที่น่าจับตามองอย่างมากเลยนะครับ
อืมครับเขามีพฤติกรรมของของกลุ่มนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ
พฤติกรรมของกลุ่มนี้นะของกลุ่มนี้ครับ ผู้หญิงก็คือถ้าเรามองก็คือเขาจะเป็นกลุ่มที่ มีกำลังซื้อที่สูงนะครับ โดยจากตัวเลขเนี่ยอย่างของทั่วโลกเนี่ยกำลังซื้อของผู้หญิงเนี่ยก็คาดว่าจะเติบโตเนี่ยจากปีสองห้าเจ็ดที่อยู่ที่ประมาณ
ฮะ
สิบแปด ล้านล้านเหรียญ สหรัฐนะครับ
ครับ
อาจจะคาดว่าจะก้าวกระโดดไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก ล้านล้านเหรียญในปีสองห้าเจ็ดสาม
โอ้
นะครับ หรือเติบโตประมาณ หก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกับตัวกำลังซื้อในของไทยนะครับ แม้อาจจะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ แต่ก็คาดว่าจะเติบโตไปในทิศทางเดียวกันกับกำลังซื้อของโลกนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงในกลุ่มในกลุ่มมิเลเนียลนะครับ ในกลุ่มผู้หญิงที่เป็นกลุ่มวัยทำงานอายุ
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง ปีอะไรเงี้ย จะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็กล้า ใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ
อืม
เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองเนี่ยครับ
ครับครับอันนี้เป็นแนวโน้มอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วโอกาสที่จะสินค้าประเภทไหนฮะที่จะเติบโตไปตามธุรกิจแนวนี้
อ่านะครับ สินค้าสำหรับสินค้าที่คาดว่าจะได้อานิสงส์จากเทรนด์นี้อ่าใช่ครับ
เกี่ยวกับผู้หญิงอะนะ
เราก็มองว่ามันก็มีหลายกลุ่มนะครับ
ครับ
แบบภาพรวมก็จะเป็นในกลุ่มของพวกสุขภาพ พวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อ่า
ความงาม
ฮะ
เครื่องประดับ เครื่องแต่งกาย อาหารสมุนไพรหรืออาหารสัตว์เลี้ยงที่ผู้หญิงใช้นะครับ
ครับ
ไอ้ที่อ่านะครับ แล้วก็แล้วก็ของใช้ที่อ่าที่เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านครับ ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับปกติเนี่ยเอ่อเวลาเขาผู้หญิงเขาซื้อสินค้าเนี่ยมันจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจหรือว่าอะไรไหมฮะ
การตัดสินใจของผู้หญิงเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่ก็เลือกอันดับหนึ่งก็คือมองความคุ้มค่าของ ของการใช้งานนะครับว่าคุ้มค่าทั้งการใช้งานแล้วก็ราคาที่เหมาะสมนะครับ
ครับ อืม
อืมแล้วก็ผู้หญิงก็อาจจะใช้แบบ หรือบางสินค้าอย่างเช่นเครื่องประดับหรือเครื่องแต่งกายเนี่ยอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะครับ
ฮะ
<laughs> ซึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการในกลุ่มนี้ครับ
ไม่ใช่อะไรที่ผมถามนี่เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายบางทีเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจววิธีคิดของผู้หญิงก็เป็นยังไงใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเขาปุ๊บเนี่ยแล้วเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งมันก็อาจจะผลิตของขึ้นมาเพื่อตอบสนองเขาก็ได้นี่ครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ต้อง
เพราะฉะนั้นเอาพฤติกรรมแสดงว่าอารมณ์มันมีส่วนนะเอาง่ายเลยในการตัดสินใจอารมณ์ที่ว่านี้มันหมายถึงว่ามันจะมีปัจจัยเรื่องราคาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าคุณปราโมท
<laughs> ราคาก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ถ้าใช่ครับแต่ถ้า
เป็นส่วนหนึ่งนะฮะอืม
ถ้าอารมณ์เหนือเหตุผลเมื่อไหร่ก็คือซื้อได้ตลอดเวลาเลยครับ
ไม่ซีเรียสเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ ร้ายกาจจริงๆนะเอาเป็นว่าแนวโน้มน่าจะเป็นตามนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณปราโมทอยากจะฝากบอกถึง เจ้าของผลิตภัณฑ์หรือว่าธุรกิจเนี่ยจากนี้ไปถ้า SHEconomy มาแรงเนี่ยเราจะต้องเตรียมรับมือหรือว่าเตรียมจะส่งเสริมกันยังไงดีฮะคุณปราโมทฮะ
ได้ครับ ก็ส่วนแรกที่ที่แนะอยากจะแนะนำผู้ประกอบการไทยนะครับให้ยกระดับไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่ได้ประโยชน์จาก
ครับ
SHEconomy เนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือต้องศึกษาทำความเข้าใจพฤติกรรมและความต้องการของผู้หญิงเนี่ยที่ที่คาดว่าไม่มีหยุดนิ่งแน่นอนนะครับ
อ่า
ก็คือเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ย สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิงในแต่ละกลุ่มได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
รวมถึงก็มีอามีการต่อยอดสินค้าและผลิตภัณฑ์ไปสู่เทรนด์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นตามกระแสโลกนะครับ
ฮะ
เนื่องจากผลสำรวจบอกว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบจะมีความต้องอาสามารถจ่ายแพงมากขึ้น ยอมจ่ายแพงมากขึ้นนะครับสำหรับสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรักโลกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่นอกจากนี้นะครับก็มองว่าในในช่องทางการจำหน่ายอย่างตัวผ่านอีคอมเมิร์ซหรือช้อปปิ้งออนไลน์ครับ
ครับ อ๋อ อืม
ซึ่งเป็นช่องทางที่ยอดฮิตนะครับ แล้วก็มองว่าแค่แบบเข้าแอปคลิกเข้าไปนะครับ สิ่งของก็ส่งถึงหน้าบ้านได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งตอบโจทย์กับผู้หญิงยุคใหม่ในปัจจุบันด้วยครับ
อืม โหแสดงว่าเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปเยอะเหมือนกันนะฮะเมื่อก่อนต้องไปเดินห้างถูกไหมฮะหรือเป็นที่วัยคุณปราโมทหรือเป็นที่วัย
ใช่เดี๋ยวนี้ก็คือ อะไรนะครับ
หรือเป็นที่วัยครับถ้าคนอายุแบบเกิดมาโตพร้อมๆกับห้างสรรพสินค้าอาจจะยังติดบรรยากาศเก่าๆอย่างนั้นอยู่เนี่ยคุณปราโมทนะ
เออแต่ถ้าถ้าเป็นกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มพวกวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ใช้ใช้ออนไลน์กันเยอะนะครับแล้วก็มี
ฮะ ออนไลน์เยอะใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับจะเป็นกลุ่มซึ่งในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่ก็ คิดว่าน่าจะเป็นตัวแรงผลักดันให้กลุ่ม
ครับ
SHEconomy เติบโตได้มากเลยครับ
อืมครับแสดงว่าเอ่อการผลิตสินค้าจากนี้ไปมันก็ต้องมีมี target group ที่ชัดเจนมากขึ้นสิครับเนี่ยฟังดูแล้ว
ใช่ใช่ครับโดยโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้หญิงวัยทำงานเนี่ยซึ่งที่บอกว่ามีกำลังซื้อสูงแล้วก็กล้าตัดสินใจเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถผู้ประกอบการสามารถเจาะกลุ่มนี้ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับเอ๊ะประทานโทษคุณปราโมทครับเอ่อเมื่อกี้ลืมถามไป คำว่าผู้หญิงเนี่ยหมายถึง เอ่อผู้หญิงแท้ๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ กลุ่มผู้หญิง
เพราะพฤติกรรมบางทีเขาไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เอาเป็นว่าหญิงแท้แล้วกันผู้หญิงที่เป็นสุภาพสตรีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีมีอะไรเป็นเป็นธงเป็นทอมอะไรก็อาจจะสินค้าสินค้าก็คล้ายๆกันไหมฮะหรือมันควรจะแยกไป
เออก็จริงๆจริงๆก็ กุ๊กกลัวกันได้นะครับก็คือสามารถ ผลักดันก็ใช้ใช้สินค้าคล้ายๆกัน
ฮะ
ในกลุ่มเดียวกันได้เหมือนกันครับก็คือทั้งหญิงทั้งชายครับได้หมด
ครับ อ๋อครับแสดงว่าเราจะไปแยกอย่างเดียวมันก็คงไม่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  work สิฮะหรือหรือไม่จำเป็น
ใช่ ก็บางบางบาง ก็ถ้ามันจะมีบางบางบางอันที่สินค้าบางประเภทเช่นอย่างตัวเก้าอี้อย่างเงี้ยครับเก้าอี้เป็น
กับ เก้าอี้อ่า
ergonom ergonomic ที่เป็นสรีระของผู้หญิงถ้าเป็นเอ่อ
อ๋อ
เก้าอี้เก้าอี้ทั่วไปมันก็อาจจะไม่เหมาะกับสรีระของผู้หญิงที่แบบคนตัวเล็กๆผอมตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ฮะฮะ
ถ้านั่งไปมันก็อาจจะแบบทำให้ปวดหลังปวดอะไรอย่างนี้ได้ครับซึ่ง
อ๋อครับ
อืมถ้าผลิตให้เหมาะสมกับผู้หญิงใน ในลักษณะทางกายภาพอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อครับ
เหมาะสมมากกว่าครับ
อ๋อแสดงว่าต้องขึ้นอยู่กับกิจกรรมแต่ละกิจกรรมซึ่งการออกแบบก็ต้องไม่เหมือนกันด้วยสิฮะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างในกรณีรองเท้ากีฬาอย่างนี้เป็นต้นรองเท้าวิ่งเนี่ยเอาง่ายๆเลย นะครับเขาก็จะมีไซส์ว่าแบบนี้เป็นของผู้ชายเพราะว่าไอ้ความหนาของพื้นอะไรจะมีอะไรเนี่ยมันจะแตกต่างเพราะรองเท้ามันไม่ได้วัดที่น้ำหนักมันวัดที่ขนาดของเท้า
อ่าใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าผู้หญิงถ้าเกิดผู้ชายซื้อมาใส่ปุ๊บมันจะพังเร็ว
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดรองเท้าผู้หญิงเอ่อผู้เท้าผู้ชายปุ๊บผู้หญิงซื้อไปใส่ปุ๊บมันก็จะหนักเกินอีกเอา
หนักเกินใช่ครับวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ไหว
โอ้ โอ้แสดงว่ามันต้องมีข้อขบคิดมากขึ้นนะฮะดูแล้วเทรนด์แบบนี้ใช่ไหมคุณปราโมท
ใช่ครับก็ต้องทำความเข้าใจผู้หญิงให้มากขึ้นด้วย
อืมครับ
ก็เป็นกลยุทธ์อีกหนึ่งครับ
ครับทีนี้เมื่อสักครู่คุณปราโมทพูดถึงเรื่องไอ้มีมีการสำรวจใช่ไหมฮะการสำรวจที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง
การสำรวจของผู้หญิง
เป็นเป็นผลการสำรวจหรือเปล่าฮะที่ที่เขาไปศึกษามานะครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ ก็ตัวที่อย่างที่บอกนะครับว่าตัวผลสำรวจก็บอกว่าผู้หญิงในกลุ่มวัยทำงานก็จะเป็นกลุ่มที่กำลังซื้อ
ครับ
ที่สูงด้วยนะครับแล้วก็เอ่ออย่างตัวกลุ่มที่ผู้หญิงที่ ผู้หญิงเอ่อก็มีบทบาทในตลาดแรงงานมากขึ้นอย่างตัวแบบ จะเห็นได้ว่าผู้หญิงก็ได้รับตำแหน่งในกลุ่มแบบ ซี อี โอ มากขึ้นระดับโลกมากขึ้นนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มโอกาสให้การใช้จ่าย
อืม ครับ
แล้วก็การสร้างงานหรือ สร้างรายได้ให้เศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเป็นโอกาสให้ก็ก็ก็มองว่าหลายธุรกิจก็ก็ให้ความสนใจที่จะสามารถเจาะกลุ่มผู้หญิงนี้มากขึ้นได้นะครับ
ครับ อืมครับแสดงว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะนี่อันนี้ถ้าเกิดเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจนใช่ไหมสมัยที่สมัยที่ผู้หญิงยังไม่ได้ทำงานอะไรมากมายนัก
อ่าใช่ใช่ครับ
อืมครับโอ้อย่างนี้แสดงว่าธุรกิจเราก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวกันไปพอสมควรแล้วมีมีงานสำรวจผู้ชายบ้างไหมฮะ
<laughs> ผู้ชายตอนนี้ยัง
ยังไม่มีใครทำเหรอ
ยัง ยังไม่ได้ทำเลยครับ
แสดงว่าผู้ชายไม่ค่อยได้จ่าย
<laughs> ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ถ้ามองถ้ามองในครอบครัวก็อาจจะ
ครับ
อำนาจซื้อก็อาจจะอยู่ในผู้หญิงซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ฮะแหมมันก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันบ้าง
<laughs>
เออน่าน้อยใจแทนนะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าก็เอ่อแนวโน้มมันจะเป็นอย่างนี้ต่อในประเทศไทยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะคุณปราโมท
ใช่ครับ
ครับครับนั่นแปลว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอ่อมีอะไรจะฝากถึงผู้ผลิตสินค้าหรืออะไรพวกนี้ไหมฮะ
ก็อืมก็อย่างตัวกระแสเทรนด์ SHEconomy นะครับ ก็เป็นอีกเทรนด์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มองว่าเอ่อเพราะว่าได้รับแรงขับเคลื่อนจากตัวกำลังซื้อของ ของผู้หญิงที่เป็นกลุ่มผู้บริโภคที่น่าจับตามองอย่างมากนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าตัวผู้ประกอบการไทยนี่เนี่ยก็ในกลุ่มที่หลากหลายธุรกิจนะครับ
ครับ
ตั้งแต่อาหารการกินจนถึงของใช้นะครับ ก็สามารถจะสามารถคว้าโอกาสจากเทรนด์ SHEconomy ที่คาดว่าจะยังเติบโตทั้งในตลาดต่างประเทศและตลาดส่งออกได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ครับอย่างของไทยเราเนี่ยสินค้าอะไรที่น่าจะไปได้ดีฮะกับธุรกิจในเทรนด์นี้
เอ่อถ้ามองว่าตัวของไทยตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวอาหาร
อาหารนะฮะอืม
อาหารอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็อาหาร
อืม
อาหารหรืออาหารสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกอัญมณีหรือสมุนไพร
ครับ ครับ
อันนี้ใช่ครับเพราะว่าในกลุ่มก็ คาดว่าก็ยังมีความต้องการที่ยังเติบโตอยู่
ครับ
ต่อเนื่องนะครับใช่ครับแล้วก็ผู้หญิงก็รักสุขภาพ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้ถือเป็นความได้เปรียบของบ้านเราด้วยไหมฮะเรื่องของอาหารเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเพราะเราเป็นแหล่งอ่าเป็น เรียกอะไรมีศักยภาพในการ
ครัวของโลกครัวของโลก
อ่าใช่ถูกต้องใช่ครับ แล้วก็สามารถส่งออกได้ก็คือส่วนแบ่งตลาดของเราก็ถือว่าอยู่ระดับต้นๆได้เลยนะครับก็สามารถส่งออกได้
ครับ อืม
ดีเลยทีเดียวนะครับ
ครับแม้แต่ทีนี้ถ้าจะทำอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยราคามันจะสูงกว่าอาหารที่เป็นแมสโดยทั่วไปไหมฮะคุณปราโมท
อ่าถ้าใช่ครับมันก็จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจได้อีกทางหนึ่งได้
ครับครับแสดงว่าปลายทางเราก็ต้องเป็นประเทศคู่ค้าที่มีศักยภาพพอ
ใช่ครับอย่างเช่นตัวพวกสหรัฐญี่ปุ่นอาเซียนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ที่ยังมีกำลังซื้อสูงอยู่
อ๋อครับเอ๊ะอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ใช่ปีนี้เราปีนี้เลยแหละปีนี้เลยเขาตั้งเป้าว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาตั้งสามสิบกว่าล้านเนี่ยคุณปราโมท จะเป็นโอกาสดีเลยไหมถ้าเกิดว่าเราจะโชว์ผลิตภัณฑ์พวกนี้ให้เขาได้เห็นเนี่ย
ใช่เลยครับได้เลยครับก็จะเป็นโอกาสก็คือตอนนี้ก็คือการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวมากขึ้นนะครับก็
ครับ
จะช่วยหนุนให้ตัวผู้ประกอบการสามารถ ขายสินค้าและก็บริการต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นได้ครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจับทางได้ก็น่าจะมีโอกาส มีมีคำแนะนำไหมฮะสำหรับคนที่ทำธุรกิจอาหารพวกนี้แล้วก็อยากจะเข้าไปในตลาดพวกนี้นะฮะคุณปราโมท
ก็คือจริงๆกลุ่มอาหารเนี่ยก็มองว่ากลุ่มผู้ประกอบการที่ผลิตอาหารอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ซึ่งเขาก็เป็น ผู้ผลิตอาหารแบบดั้งเดิมอยู่แล้วก็มีประสบการณ์หรือมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วครับก็มองว่าการต่อยอดไปสู่อาหารเพื่อสุขภาพหรืออาหารฟังก์ชันที่แบบเติมวิตามินลดหวานลดเค็มอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะสร้างโอกาสและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ประกอบการ
ครับ อืม
ได้ต่อไปนะครับ
อืมครับแล้วช่องทางนะฮะในการที่จะทำมาค้าขายเช่นนี้
ช่องทางในการมาค้าขายครับนอกจากภายในประเทศก็ที่ขายตามออนไลน์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็การส่งออกเนี่ยก็จะเป็นทางทางออกที่สำคัญนะครับเป็นเส้นทางเป็นการแข่งขันที่คิดว่าไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพในการส่งออกด้วยครับก็มองว่าก็จะเป็นช่องทางที่ดีสำหรับผู้ประกอบการ
ครับ อืม ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องไปไปผูกมิตรกับบรรดาเอ่ออะไรนะฮะบรรดาแอปต่างๆดังๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดไปถึงปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เราจะเอ่ออะไรเขาเรียกยอดขายมันจะขยับตัวสูงขึ้นมันก็มีตามมาด้วยสิครับ
ใช่ครับอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
อืมครับ
เพราะว่าเป็นการส่งเสริมช่องทางการตลาดที่เอออาจจะอาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ย ได้เห็นสินค้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นและอีกอย่างก็คืออีคอมเมิร์ซปัจจุบันมันก็
ครับ
สั่งแป๊บเดียวประมาณถ้าข้ามประเทศอาทิตย์หนึ่งบางทีก็ได้แล้วก็ได้ก็มีนะครับมันไม่นานขนาดนั้น
ฮะ อืมครับโอ้น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มน่าจะเป็นเป็นผู้หญิงมาเป็นเป็นหลักละนะฮะไม่ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะคุณปราโมท
อะไรนะครับ
ใครเป็นคนคิดขึ้นมาแล้วก็สำรวจเรื่องนี้
<laughs> ก็มีหลายๆบริษัทอยู่ทั้งในและต่างประเทศ
<laughs> คือมันต้องมีจุดจุดที่เขาข้องใจหรือสงสัยก่อนถูกไหมฮะที่ศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
ครับอาจจะมองว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงน่าจะมีกำลังซื้อมากกว่าเอาว่าก็ดูสถานการณ์กันต่อกันแล้วกันแต่ณวันนี้เนี่ยเท่าที่คุณปราโมทวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะครับ บังเอิญช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจของสหรัฐกับยุโรปเนี่ยกำลังมีปัญหากันอยู่เนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมามันจะเป็นเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วมันจะเหมาะสมกับ SHEconomy ไหมฮะตรงนี้
อืมก็คืออ่าเศรษฐกิจของสหรัฐยุโรปเนี่ยอ่าที่มองว่าเศรษฐกิจถดถอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออแต่จากที่มองล่าสุดเนี่ยเหมือนมีเขาประเมินล่าสุดเนี่ยก็มองว่าจะถดถอยน้อยลง
ครับ
ก็คือไม่มากไม่ไม่อ่าไม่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 ถดถอยแบบขั้นสุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถดถอยลดลงอ่าก็มองว่าตัวโดยก็มองว่าการส่งออกในตัวกลุ่มอาหารนะครับซึ่งเป็นสินค้าจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ลดน้อยลงนะฮะ อ่าครับ ครับ
ก็อาจจะจะยังคงเป็นสินค้าที่สามารถส่งออกได้อยู่ นะครับแล้วก็ ในกลุ่มของพวกเครื่องเครื่องประดับเครื่องใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือใดๆครับก็มองว่าก็อาจจะเป็นสินค้าต่อมานะครับที่สามารถส่งออก
ครับ
ตามความต้องการของตลาดโลกที่คาดว่าจะยังเติบโตอยู่ได้ครับ
อืมครับครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับปราโมทครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณปราโมทวัฒนานุสารนะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสของ Krungthai COMPASS คุณฟังครับก็ SHEconomy สะกดตรงตัวเลยนะครับ S H E แล้วก็ตามด้วยคำว่า Economy เอามาผสมผสานกันเข้าก็เลยเรียกว่า SHEconomy นะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยผมย้อนความนิดหนึ่งกันแล้วกันเพราะว่าเป็นการศึกษาของ The Economist Intelligence Unit นะครับซึ่งเป็นบริษัทวิจัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากสหรัฐอเมริกานะครับเขา ทำการศึกษาวิจัยถึงกำลังซื้อของผู้หญิงทั่วโลกซึ่งพบว่ามีแนวโน้มจะเจริญเติบโตจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งอยู่ที่มูลค่าการตลาดเนี่ยสิบแปดล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับและก็คาดว่าจะเติบโตไปถึง สี่สิบหก ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือเติบโตเฉลี่ยประมาณร้อยละหกหรือว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเศรษฐกิจ SHEconomy เนี่ย เป็นแนวคิดที่ผู้หญิงมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับทางด้านบทบาทของการเป็นผู้ประกอบการก็ตามเป็นผู้บริหารในตลาดแรงงานก็ตามไปจนถึงการเป็นผู้บริโภคก็ตามนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ SHEconomy เป็นหนึ่งใน Global Megatrends นะครับที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวเนื่องจากว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะสังคมกับเศรษฐกิจเลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าเป็น เศรษฐกิจที่กำลังมาแรงโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยมีการคาดการณ์กันบอกว่า อำนาจการใช้จ่ายของผู้หญิงทั่วโลกเนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง หกสิบสามล้านหนึ่งแสนเหรียญสหรัฐนะครับ จะหกสิบสามล้านล้านเหรียญนะฮะขออภัยหกสิบสามล้านล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณหนึ่งล้านแปดแสนล้านบาท จากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านล้านบาทหรือขยายตัวเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละหกทีเดียวนะครับอ่ะน่าสนใจครับแนวคิดนี้ซึ่งใครอยากจะ apply เอาไปใช้ได้อย่างไรเนี่ยลองศึกษาข้อมูลดูกันแล้วกันเพราะว่าผู้หญิงก็มีอำนาจมีกำลังซื้อสูงนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงทำมาหากินเรื่องของราคาอ้อย ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตกลงเคาะเรียบร้อยแล้วว่าอยู่ที่ราคาตันละ หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวันผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในช่วงทำมาหากินนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษ ในเรื่องการเปลี่ยนเงินฝากหรือว่าสลากออมสินของท่านเนี่ยให้กลายเป็นวงเงินสินเชื่อกับสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับโดยสามารถยื่นขอวงเงินได้นี่เป็นคำถามนะครับไม่เกินร้อยละเท่าไหร่ของมูลค่าสลากหรือว่าบัญชีเงินฝากนะครับให้ตอบคำถามมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ